โรงเรียนวัดแหลมฉบัง ร่วมกับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตศรีราชา เสนอ กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ เรื่อง เราวัดพื้นที่ต้นไม้ทำไม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเบลปาศรีสะอาด จากโรงเรียนวัดแหลมฉบัง ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้มีการทำการศึกษาในโปรเจกต์การวัดปริมาณการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ของต้นไม้ ทางโรงเรียนวัดแหลมฉบังได้เข้าร่วมทำการศึกษากับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ สาขาสิ่งแวดล้อม วิทยาเขตศรีราชา โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แบ่งโซนการศึกษาวันนี้เป็นป่าหลังโรงเรียน
จากตรงนี้คือโคนขึ้นไปร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ
ดูองศาดูดูทำท่า
สอง ศึกษาต้นไม้ เลือกต้นไม้ทุกต้น ศึกษา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่ อ่ะหนูอ่ะเท่านี้ อันนี้อ่านกี่เซนคะอันนี้นิ้วโป้งครูจากนี้หนูทดสอบมาไป เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ อ่าเก้าจุดห้าใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้คือคือสิบไหม ไม่ใช่มันคือ เพราะว่าอะไรช่องนี้มันเล็ก
สามเลือกต้นไม้ที่มีเส้นรอบวง สิบสี่ เซนติเมตรขึ้นไป จากนั้นใช้อุปกรณ์ วัดความสูงจากพื้นถึงต้นไม้ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร
อ่าหน้าว่าภาพยาง
สี่ ใช้ตะปูตอกมัดแท็กให้แท็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ห้า ติดแท็กที่มีรหัสโค้ดต้นไม้และบันทึกลงต้นไม้ หก ใช้เครื่องฮาก้าวัดความสูงต้นไม้ เจ็ด นำค่าที่ได้ไปเปรียบเทียบกับตารางการวัดค่าดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์
อืมอืม
แปด รวมค่าที่ได้ทั้งหมดและประมวลผล
แต่พี่เบนวัดได้ สิบเอ็ดจุดสี่จุดห้าแบบนี้โอเคค่ามันไม่ได้ error กันเยอะ
จากกิจกรรมทั้งหมด สรุปผล เราวัดพื้นที่ต้นไม้ทำไม ในการวัดพื้นที่ป่าไม้หลังโรงเรียน ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และทางโรงเรียนวัดแหลมฉบัง ได้เล็งเห็นว่าพื้นที่ป่าไม้เหล่านี้เหมาะกับการดูแลรักษา ต้นไม้มีส่วนช่วยในการเก็บสะสมปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ และเพิ่มปริมาณแก๊สออกซิเจน เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อย่างดี
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย